สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับช่องพระบ้านขายถูกกันอีกแล้วนะคะก่อนอื่นเลยนะคะก่อนที่เราจะมารับชมคลิปกันนะคะก็อยากจะขอขอบคุณนะคะทุกท่านเลยนะคะและพี่ๆทุกคนนะคะที่อุดหนุนเช่าพระหนูไปทุกคลิปเลยนะคะเดี๋ยวหนูนะคะจะนำพระดีๆนะคะมานำเสนอพี่ๆอีกนะคะช่องของเรานะคะไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปกันเลยค่ะ องค์แรกนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นหลวงพ่อทวด ร่วมบุญทอดกฐินห้าสิบเจ็ดพ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะจังหวัดปัตตานี ปีห้าเจ็ดนะคะองค์นี้ขอที่สี่ร้อยนะคะ สวยนะคะ ตอกเขียวแล้วก็หมายเลขนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญกิตติคุโนแปดสิบสองพ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะปีห้าสามองค์นี้ขอที่สามร้อยนะคะ สวยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระกิ่งลพบุรี รุ่งเรืองหลวงปู่เรืองเขาสามยอดจังหวัดลพบุรีปีสี่หนึ่งองค์นี้ขอที่ สองร้อยนะคะ ตอกโค้ดแล้วก็หมายเลขนะคะ สวยนะคะ กิ่งดังดีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อแขก วัดสุนทรประดิษฐ์จังหวัดพิษณุโลกองค์นี้ขอที่สามร้อยห้าสิบนะคะ สวยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็น พระปิดตา หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี ฝังตะกรุดสองดอกองค์นี้ขอที่สี่ร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จ เจ็ดชั้น หลังเสือ สภาพพระตามวิดีโอเลยนะคะไม่ทราบที่องค์นี้ขอที่สองร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระขุนแผนนั่งกุมารทอง หลังยันและจีวรไม่ทราบที่องค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระปิดตาหลวงปู่ทิมฝังตะกรุดหนึ่งดอกองค์นี้ขอที่สองร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญ หลวงพ่อ วัดมะขามเฒ่ารุ่นหนึ่งหลัง กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์องค์นี้ขอที่สามร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญหลวงพ่อจวน วัดหนองสุ่ม จังหวัดสิงห์บุรี องค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จพุทธซ้อนไม่ทราบที่องค์นี้ขอที่สามร้อยห้าสิบนะคะ สภาพพระตามวิดีโอเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญช่องบกผู้ชนะ หลวงพ่อผล วัดดักขนนจังหวัดชัยนาทปีสามศูนย์ องค์นี้นะคะขอที่สามร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญ เอ็ม สิบหก หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรี องค์นี้นะคะขอที่สองร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณ วัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมา ออกวัด ตลาดไซเก่าปีสองสององค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระลีลา หลัง ซุ้มระฆังไม่ทราบกุเก่าๆเลยนะคะองค์นี้ขอที่หกร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญรวยมหาลาภเสาห้าหลวงพ่อรวยวัดตะโกจังหวัดอยุธยาปีสี่สิบองค์นี้นะคะพี่ขอที่สามร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญลงยาสีเขียวพระวิษณุกรรมปีสี่หนึ่งองค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญนางกวัก หลังพระพุทธองค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพญาครุฑ หลวงพ่อเสง วัดบางนา จังหวัด ปทุมธานีปีสองสององค์นี้ขอที่ห้าร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อ หลังสองห้าศูนย์แปดนะคะ ก้นเหมือนจะเป็นเลขหนึ่งนะคะ องค์นี้ขอที่สี่ร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระผงหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีกรุงเทพองค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญ หลวงพ่อบุญมี วัดเกาะปีสองเก้า รุ่นพิเศษนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่หกร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็น รูปหล่อหลวงพ่อไม่ทราบที่หลังยัน เลี่ยมกรอบพร้อมใช้องค์นี้ขอที่สามร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นรูปหล่ออุดกิ่ง หลวงพ่อคล้าย องค์นี้ขอที่หกร้อยนะคะ กิ่งดังนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จไม่ทราบที่องค์นี้ขอที่สองร้อยห้าสิบนะคะ สภาพพระตามวิดีโอเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระพุทธโสธรพิมพ์สองหน้าองค์นี้ขอที่สี่ร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่อันนี้นะคะอันนี้นะคะพี่เป็นพญาเต่าหล่อโบราณอันนี้ขอที่สองร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเพิ่มวัดสันเพชรปีหนึ่งแปดจังหวัดนครปฐมองค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญโล่หลวงปู่ทวดวัดลาหุน จังหวัดสิงห์บุรี หลังยันแปดทิศ องค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่อันนี้นะคะ อันนี้นะคะพี่เป็นตะกรุด ปั๊มยันนะคะ พร้อมเชือกไม่ทราบที่ อันนี้ขอที่สองร้อยนะคะ ห้อยคอได้นะคะ ถ้าพี่คนไหนนะคะสนใจพระชุดนี้ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยนะคะ หรือแอดไลน์ได้ที่ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยนะคะ คลิปนะคะลงทุกหกโมงเย็นของทุกวันนะคะ คลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะคะ ขอบคุณมากค่ะ